ราคาผักวันนี้ เช็คราคาผัก สำรวจราคาผัก อัปเดตราคาผักวันนี้วันที่ 24 ตุลาคม 2566 ราคานี้เป็นราคาจากตลาดสี่มุมเมืองนะครับ กวางตุ้งใบ วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีแต่งผล วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีไม่แต่งผล วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำม่วง วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ 42 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวแต่งผล วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียว วันนี้ 17 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นฉ่าย วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่าย วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม กุ้ยช่ายขาว วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุยช่ายเขียว วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ 44 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ 85 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม พริกขี้หนูสวนหอม วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ 44 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ 25 บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ 26 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ 25 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อน วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้าน วันนี้ 17 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อน วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อน วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อน วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่ วันนี้ 240 บาทต่อมัด ผักสลิด วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้าน วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่า วันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอก วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียว วันนี้ 150 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้า วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุก วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทย วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็ก วันนี้ 3 บาทต่อลูก มะนาวเบอร์กลาง วันนี้ 4 บาทต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่ วันนี้ 5 บาทต่อลูก เห็ดกระด้าง วันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาว วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้า วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าภูฐาน วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวง วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็ก วันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่ วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสด วันนี้ 160 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนู วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูขาวแห้ง วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้ง วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทอง วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็ก วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่ วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ